สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AroundConflict กันอีกครั้งแล้วนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงหนึ่งในอาวุธของกองทัพกัมพูชาที่มีความอันตรายและน่ากลัวชนิดหนึ่งในสงครามครั้งนี้แล้วเนี่ย ปืนสไนเปอร์เนี่ยก็คงจะเป็นอีกหนึ่งในอาวุธที่หลายๆคนคิดถึงกันเป็นอันดับแรกๆใช่ไหมครับ ด้วยความสามารถของมันในการยิงทำลายเป้าหมายจากระยะไกล และมีความแม่นยำสูง สามารถซุ่มโจมตีโดยที่ศัตรูไม่ทันรู้ตัว ทำให้ปืนสไนเปอร์นะครับมีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิรบทั่วโลก ซึ่งรวมถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับปืนสไนเปอร์ที่กองทัพกัมพูชามีใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ว่ากัมพูชาเนี่ยมีปืนรุ่นไหนใช้งานอยู่บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปืนกระบอกแรกของกัมพูชานั่นก็คือปืนตระกูล เอส วี ดี นั่นเองครับ โดยเจ้า เอส วี ดี เนี่ยมันเป็นปืนสไนเปอร์แบบกึ่งอัตโนมัติจากสมัยสหภาพโซเวียต ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานกับพลยิงประจำหมู่สำหรับการเน้นยิงสนับสนุนระยะกลางถึงไกล ซึ่งกัมพูชานะครับก็ได้รับปืนกระบอกนี้มาจากสหภาพโซเวียตและเวียดนามเหนือในสมัยก่อน และนอกจากปืน เอส วี ดี จากโซเวียตแล้วนะครับ กัมพูชาเนี่ยยังมีปืนฝาแฝดของ เอส วี ดี จากประเทศจีนอีกด้วย นั่นก็คือ Type เจ็ดสิบเก้า และ Type แปดสิบห้า โดยที่เจ้าปืน Type เจ็ดสิบเก้า นะครับ มันก็เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติที่สร้างขึ้นโดยประเทศจีน ซึ่งจีนเนี่ยได้ลอกเลียนแบบมาจากปืน เอส วี ดี จากโซเวียตแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่รูปร่างของตัวปืน ไปจนถึงระบบการทำงานของตัวปืน ก็แทบจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้มันยังใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรเหมือนกัน ส่วน Type แปดสิบห้า นะครับ มันเนี่ยก็คือปืนรุ่นปรับปรุงจาก Type เจ็ดสิบเก้า ที่จีนเนี่ยได้มีการปรับปรุงและอัปเกรดในส่วนของตัวปืนให้มีน้ำหนักที่เบาลง และทนทานมากขึ้น ซึ่งทำให้มันเหมาะสำหรับการผลิตเป็นจำนวนมาก เป็นรุ่นที่จีนเนี่ยได้มีการนำมันเข้ามาประจำการในกองทัพของตัวเอง และนอกจากนี้ก็ยังส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกัมพูชาด้วยนะครับ โดยเจ้าปืนทั้งสามกระบอกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส วี ดี Type เจ็ดสิบเก้า หรือ Type แปดสิบห้า ก็จะมีระยะยิงตั้งแต่ แปดร้อย เมตร ไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร มีการใช้ระบบการยิงและกระสุนที่เหมือนกัน ซึ่งทำให้กองทัพกัมพูชาสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย และใช้อะไหล่ร่วมกันได้ ทำให้ปืนทั้งสามกระบอกนี้นะครับ กลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำหรับพลแม่นปืนกัมพูชาที่มีการใช้งานกันมากที่สุด ส่วนปืนกระบอกต่อมานะครับ ก็หนีไม่พ้นปืนจากประเทศจีนอีกแล้ว นั่นก็คือ คิว บี ยู สิบ โดยมันเนี่ยเป็นปืนซุ่มยิงแบบกึ่งอัตโนมัติอีกรุ่นจากประเทศจีนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อประจำการในกองทัพจีนสำหรับเน้นทำลายเป้าหมายในระยะไกล โดยมันนะครับใช้กระสุนขนาด สิบ สองจุดเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร พร้อมกับแมกกาซีนบรรจุ ห้า นัด ซึ่งเป็นกระสุนที่มีพลังทำลายล้างสูงกว่ากระสุนแบบ เจ็ดจุดหกสอง ทั่วไป ทำให้มันนะครับสามารถยิงทะลุกำแพงบางๆ หรือรถหุ้มเกราะเบาได้ โดยเจ้าปืนกระบอกนี้จะมีระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มาพร้อมกับกล้องเล็งอัจฉริยะที่มีระบบคำนวณวิถีกระสุนตกและเลเซอร์วัดระยะภายในตัว ทำให้พลซุ่มยิงนะครับสามารถล็อกเป้าและคำนวณจุดตกของกระสุนได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวปืนมันยังมีการใช้ระบบแก๊สและลูกเลื่อนแบบหมุนที่ใช้แรงดันแก๊สจากการยิงกระสุนมาดันลูกสูบ ซึ่งระบบนี้นะครับจะช่วยลดแรงถีบทำให้พลซุ่มยิงเนี่ยสามารถยิงซ้ำได้เร็วยิ่งขึ้น ส่วนกระบอกต่อมานะครับก็คือปืน ฮาซาลี แอล อาร์ สอง โดยตัวมันนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งปืนสไนเปอร์จากประเทศจีนที่กัมพูชามีใช้ มันใช้กระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร แบบเดียวกันกับ คิว บี ยู สิบ แต่เจ้า แอล อาร์ สอง นะครับจะเป็นระบบ Bolt Action หรือการชักยิงทีละนัด ซึ่งทำให้มันเนี่ยมีความแม่นยำที่สูงกว่า และมีส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่า ซึ่งทำให้ระบบนี้นะครับมีแรงถีบกลับที่น้อยกว่าปืนแบบกึ่งอัตโนมัติมาก โดยเจ้า แอล อาร์ สอง เนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับ Barrett เอ็ม เก้าสิบห้า จากสหรัฐอเมริกา แต่ว่าสิ่งที่ต่างจาก Barrett เอ็ม เก้าสิบห้า นะครับ คือเจ้า แอล อาร์ สอง เนี่ยจะใช้แมกกาซีนแบบ drum magazine ทรงกลมที่สามารถบรรจุกระสุนได้ตั้งแต่ แปด นัด สิบสอง นัด หรือมากที่สุดถึง สิบหก นัด ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับปืนสไนเปอร์แบบ Bolt Action โดยเจ้าปืนกระบอกนี้นะครับมันจะมีระยะหวังผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งก็ทำให้เจ้า แอล อาร์ สอง เนี่ยถือเป็นหนึ่งในปืนสไนเปอร์ที่น่ากลัวอีกรุ่นหนึ่งที่กัมพูชามีใช้ มาถึงปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ ซี เอส ทับ แอล อาร์ สี่ มันคือปืนไรเฟิลซุ่มยิงความแม่นยำสูงอีกรุ่นหนึ่งจากประเทศจีนที่กองทัพกัมพูชานำมันมาใช้งานอยู่ในปัจจุบัน โดยเจ้า ซี เอส ทับ แอล อาร์ สี่ มันเป็นปืนสไนเปอร์แบบ Bolt Action ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำและการยิงในระยะที่ไกล มันใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร มาตรฐานนาโต้ทำให้มันสามารถใช้งานร่วมกับกระสุนแบบตะวันตกได้ ตัวปืนรองรับแมกกาซีนบรรจุแบบ ห้า นัดและ สิบ นัด ขึ้นอยู่กับภารกิจและความต้องการ โดยจุดเด่นของเจ้า แอล อาร์ สี่ คือมีการออกแบบที่ทันสมัย มีน้ำหนักเบา มีการติดตั้งรางพิคาตินีสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริม นอกจากนี้ลำกล้องของ ซี เอส ทับ แอล อาร์ สี่ ยังเป็นลำกล้องแบบ Free Floating ที่ช่วยลดแรงบิดและแรงสั่นสะเทือนทำให้การยิงแต่ละนัดมีความมั่นคงและแม่นยำสูง ซึ่งมันมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ซึ่งในกัมพูชาปืนรุ่นนี้มักถูกใช้งานในหน่วยรบพิเศษเป็นหลัก โดยปืนทั้งหมดที่พูดมาภายในวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วว่าส่วนใหญ่เนี่ยปืนสไนเปอร์ของกัมพูชาเกือบทั้งหมดตั้งแต่ปืน Type เจ็ดสิบเก้า Type แปดสิบห้า ไปจนถึง คิว บี ยู สิบ ซี เอส แอล อาร์ สอง และ ซี เอส แอล อาร์ สี่ ทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นปืนที่มาจากประเทศจีน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชากับจีนเนี่ยได้มีการเพิ่มความร่วมมือทางด้านการทหารในหลายๆส่วน ซึ่งจีนก็ถือเป็นประเทศผู้สนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา ทั้งในแง่ของอาวุธเบา ยานเกราะ ระบบปืนใหญ่ รวมไปถึงการฝึกอบรมและการสนับสนุนด้านงบประมาณ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าปืนสไนเปอร์ส่วนใหญ่ของกัมพูชาเนี่ยจึงเป็นปืนที่มาจากประเทศจีนนั่นเองครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับปืนสไนเปอร์ของกัมพูชา หรือถ้าคุณผู้ชมเนี่ยรู้ว่ากัมพูชามีการใช้ปืนสไนเปอร์รุ่นไหนอีกนอกเหนือจากนี้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ